จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีแม่ออกเบาโบนกรุบกรุบเคลียร์ วันนี้พี่สาก็มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาในยุค ตัดหน้าม้าตัดหน้าม้า <laughs> ปิดเถิกปิดเถิกค่ะ พอดี มันมีแต่คลิปทำความสะอาดเก็บกวาดบ้านนั่นก็เลย เปลี่ยนมาเมาส์มอยกันหน่อย เปลี่ยนมาเมาส์เรื่อง พี่ยูเนาะพี่ยูพูดเขาตรงๆเดี๋ยวเขาก็จับเฟี้ยง ปิดช่องปิดเชิงจะโดนปิดวันไหนก็ไม่รู้เพราะว่าวิ่งดูคนนู้นวิ่งดูคนนี้วิ่ง ตามหน้าตามหลังเสร็จแล้วทีนี้พี่ยูเขาก็ไม่ขึ้นวิวให้ดอกไม่ขึ้นให้เมื่อวานวิ่งดูคนนู้นคนนี้วันนี้โดนลบเป็นพันเด้อเป็นพัน วิวพันคะแนนพันอะไรนะดูไม่รู้หรอกแต่มันจะมีอยู่ในสเตโลโอหลังบ้านนั่นนะไปดูอยู่ ตอนแรกได้ 5,000 ตอนนี้ลดเหลือ 4,000 วิววินาทีหรือนาทีอะไรนี่แหละไม่รู้หรอกพี่ไม่ได้ว่าอย่างงดอย่างนี้คือมาเล่าให้ฟังว่าการที่จะไปดูเพื่อนเร็วนี่มันโดนเขาพี่ยูเขาทำโทษอยู่นะเดินทำโทษเยอะอยู่ทำโทษเยอะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ว่าเข้ามาใหม่ๆ ก็รอสัก 2-3 วัน รอ เขากลับไปแต่พี่สาวก็ลืมทุกทีพอเพื่อนมาก็กลับไปอย่างเร็วเพราะว่าเกรงใจเกิดอาการที่ว่าวิตกกังวลเกรงใจเพื่อนอุตส่าห์มาดูเราเนาะอุตส่าห์ มาให้กำลังใจเราเราก็ กลับ ไปอย่างเร็วเลยค่ะไปอย่างเร็ว1 นาที1 วินาทีนิ้วนี่จิ้มไปเลย <laughs> นิ้วนี่ไปอย่างเร็วเลยลืมแต่ ไม่รู้ว่าเขาถ้าเป็นบ่อยๆก็คงจะโดนปิดช่องไปเนาะปิดก็คือไม่ค่อยเห็นพี่ไม่ได้เห็นพี่สาเนาะ ก็ปิดก็ปิด ก็ไม่ได้โทษเขาหรอกแต่ว่าบางทีพี่สาก็ท้อเหมือนกันเนาะบางทีก็ มีแค่100 กว่าคนนี่ก็วิ่งหัวตำหัว ตานี่แดงแจไปหมด วิ่งดูเพื่อนกลับนะเพราะว่าไม่ดูเขาเขาก็ไม่มาดูเราหา ที่ว่า คนที่จะมาดูเราในจริงๆจังๆเนี่ยมันยากเพราะว่าเราไม่ได้มีคลิปที่ว่า ประสนอะไร เขาเรียกอะไรภาษาไทยเนี่ยเป็น ไม่เด่นไม่ดังอะไรอะนะไม่ได้เด่นได้ดังอะไรเหมือนดาราใครก็จะมาสนใจเราเนาะจะทำคลิปหวยคลิปเผยคลิปอะไรก็ทำไม่เป็นหรอกเพราะว่า ไม่กล้าทำทำแล้วก็ ถ้าเกิดไม่ถูกก็ ไอ้นั่นพูดถึงว่าคนที่ทำ YouTube ทุกคนจุดเป้าหมายมันก็ต้องอยากดังอยากได้อยากดีทุกคนเลยที่เข้ามานะไม่ใช่ว่า เข้ามาแล้วก็ทำใจสบายๆทำไปเรื่อยๆมันก็ใช่อยู่ตอนแรกก็ทำใจไปอย่างนั้นแหละทำไปเรื่อยๆเนี่ยไปไปมาๆมันก็อยากเด่นอยากดันอยากได้เหมือนกันแหละพูดก็พูดนะพี่สาวก็ทำคลิปล้างจานอาทำบางทีก็ทำ ครั้งล่าสุดทำยาวไปเอาก็มีคนทักไปยาวไปจะ คนดูไม่จบ <coughs> ยายสาก็ <coughs> จะเสียวิวนะอะไรเงี้ยขอโทษเนาะ <coughs> ปาก พูดมากก็ ปากแห้ง <laughs> นั่นแหละก็ทำสั้นไปเอาก็คลิปทำไมมันสั้นจังทำยาวไปคลิปทำไมยาวจังก็ยังบอกอยู่ว่าถ้าเกิดว่าคนไม่ดูก็ให้เลื่อนออกไปเลื่อนออกไปพี่จาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกเพราะว่า สิ่งที่นำเสนอก็คือไร้สาระในชีวิตประจำวันของพี่สาเท่านั้นเองนั่นก็ถ่ายไม่หมดนะปกติทำทั้งวัน แต่ว่าตื่นเช้ามานี่ยังมีเวลาดูเฟซดู YouTube อยู่นะเพราะว่าติดมือถืออย่างกับกัญชานะนะ สงสัยเขาใส่กัญชาใส่อะไรไว้บ่ติดมากเลย เดี๋ยว <coughs> ในอนาคตเนี่ยเขาก็จะมีไอ้อะไรนะ ฝังไมโครชิปในเนี่ยแค่คิดนะสมองแค่คิดว่าอยากกินกล้วยทอดนะมันก็มาแล้วมันก็มา ในหน้าจอให้เราเห็นแล้วเขาเรียกว่าฝังนะไปดูเข้ามาอีกทีนึงนะไม่ใช่ผู้นักรู้นะไม่ใช่มาคอมเมนต์ว่ายายสาอีกว่าผู้รู้แต่รู้ไม่จริงหรอกรู้คร่าวๆก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆนะ <laughs> รู้ไม่จริงหรอก ก็พี่สาก็ นั่นแหละทำเสนอให้ดูว่าชีวิตจริงแม่บ้านจริงๆที่คนเยอรมันมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิดดอกก็เหมือนที่เห็นนั่นแหละเหมือนที่เห็นเลยบางคนก็ลำบากยิ่งกว่านี้แต่พี่สาก็อยู่ตัวแล้วล่ะแต่ก็กว่าจะอยู่ตัวได้ ก็เล่นเอาการเหมือนกันทุกวันนี้ลูกสาวก็โตกันหมดแล้วอะเนาะ แต่บางคนก็ลูกยังเล็กอยู่ที่เขาที่ไปเที่ยวไปอะไรเมืองไทยนะเห็นแต่สวยๆงามๆนั่นก็คือเขาเก็บมาทั้งอาทิตย์ทั้งอาทิตย์ขอโทษทั้งปีกว่าเขาจะได้ไปเมืองไทยเพื่อจะไปใช้เงินนะเพราะพ่อแม่พี่น้องก็คิดว่า คนที่อยู่ เมืองฝรั่ง มีผัวฝรั่งนี่มีเงินร่ำรวยแต่เมืองไทยก็จะร่ำรวยกว่าเราอีกนะตอนนี้เราก็ถอยหลังแล้วเพราะว่าโควิดมานี่เศรษฐกิจ stop หมดเลยเนาะ stop หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่สาวอยากมีงานเยอะๆก็ไม่มีงานแล้วนะแต่ว่าก็ถูๆไถๆกันไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันไปเนาะนั่นแหละก็คือว่าไปดู คลิปไม่คลิปเนาะไปดู Facebook ไปเห็นพี่ช่องเพจหนึ่งเขาโพสต์ว่าเขาได้เงิน ไม่ขอเอ่ยชื่อเนาะกลัวเขาจะว่าเอา ได้เงิน3 เดือนทำ YouTube 3 เดือนได้เงิน3 ล้านเอ้ยนี่1 ล้าน1 ล้านบาทต่อ3 เดือนเนาะ เขาก็ โพสต์ใน Facebook ให้ดูเนาะ ก็ดีใจกับเขานะเพราะว่าแต่ว่าเป็นเพจดังดังมากดังดัง YouTube ดังทำนานแล้วล่ะแต่ทำมาหลายปีหลายสิบปีแล้วล่ะ ทีนี้ การเริ่มต้นของคนแต่ละคนน่ะ เริ่มต้นมานี่เหนื่อยมากเลยเหนื่อยแค่นั่นได้ขนาดนั้นนะเขาก็เหนื่อยมากมากเลยนะอย่างพี่สาวอย่างคน อย่างเราเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นนี่วิ่งเพื่อดูเพื่อนเนาะเพื่อให้กำลังใจเพื่อน บ้านนู้นบ้านนี้อยากให้กำลังใจเพื่อนที่คนที่ทำใหม่ยิ่งยิ่งอยากให้กำลังใจเขานะแต่ว่าคุณอยู่เขาก็หักนะเขาหัก ตอนนี้นะกฎเหล็กมากเลย พี่สาเจอตัวเองก็คือว่าโดนเขาหักโดนพี่อยู่หักเยอะเนาะเพราะว่ารีบไปให้กำลังใจเพื่อนแต่ไม่ได้ไปเขียนในคอมเมนต์นะบางคนมาดูเรานะเขียนคอมเมนต์เลยมาให้กำลังใจครับผมมาเติมหนึ่งกำลังใจหนึ่งหนึ่งหนึ่งแต้มหนึ่งอะไรคุณได้160ผมเข้ามาได้162อย่าทำกันเลยแบบนั้นนะเพราะว่าคุณอยู่เขาดูอยู่เขาก็ อัพออกแล้วไม่พี่สารไม่ได้คะแนนนะคุณมากดให้ก็ไม่ได้คะแนนหรอกไม่ได้เขาหัก เพราะว่า พี่สาโดนเยอะตอนนี้เพ่งเล็งเยอะเนาะพี่ก็เลยมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าใครไม่โดนก็ดีใจกับเขาด้วยแต่ว่าพี่สาโดนเนาะ ไม่รู้จะโดนปิดช่องวันไหนเนาะแต่ว่า ก็ทำไปเรื่อยๆเขาปิดช่องก็คือว่าไม่เห็นพี่สาก็แค่นั้นแหละเนาะ คนที่ว่าดูพี่สา ว่าคลิปยาวไปก็เอามือปัดออกไปเลยเพราะว่าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องดูเพราะว่าคลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรมันไร้สาระ เฉพาะ FC ชอบคอกันจริงๆอ่ะเขาถึงจะทนดูพี่สาเนาะพี่สาบางทีก็ไม่ค่อยเต็มหรอกบองบองบองบ้าบ้าบองบองก็FC พันแท้ก็มีพี่ชาเนาะพี่ชาได้ให้กำลังใจน้องเสมอโอ้โหถ้าน้องโหลด คลิป ไปนี่ไม่ทันได้1 นาทีนะพี่ชามาแล้ว ให้กำลังใจน้องเสมอเลยขอบคุณพี่ชามากๆเลยนะ ขอบคุณพี่เดือนพี่ชาพี่เดือนก็มีช่องเองนะ คุณเดือน Channel แล้วก็มี FC ที่แน่นแฟนก็มี อะไรนะชื่อ โอ้ลืมแล้วนะเขาอยู่เมืองไทยเนาะลืมชื่อขอโทษทีเนาะ ลืมชื่อ นั่นแหละเขาก็ FC แน่นแฟนกันเนาะก็มี หลายๆคนนะพี่นิสาก็ขอขอบคุณพี่นิสาขอขอบคุณพี่นุช พี่นุชก็สอนดีมากพี่นุชนิสัยดีมากๆเลยอยู่นอร์เวย์ เนาะก็ขอขอบคุณพี่นุชด้วยขอบคุณทุกคนน่ะที่เข้ามาให้กำลังใจทั้งใหม่ทั้งเก่านั่นแหละแต่ว่าขอร้องเพื่อนที่เข้ามาใหม่นี่อย่าเขียนว่า กลับไปดูผมด้วยนะผมมาให้กำลังใจแล้วหนึ่งแต้มนู่นนี่นั่นน่ะอย่าเขียนเลยเขียนในคลิปที่สิ่งที่เราทำน่ะจะเขียนบอกว่าพี่สาบ้านสกปรกแท้อะไรก็ว่ากันไปเนาะเพราะว่าพี่เขียนในที่ว่าที่ถ้าคลิปเราทำน่ะจะดูไม่ดูก็แค่ ไอ อะไรนะ แค่มองเห็นว่าไม่ดูมันไร้สาระก็ปัดออกไปเนาะไม่ต้องคอมเมนต์ไม่ต้องอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นอย่าไปทำอย่างนั้นเพราะว่าคุณไม่ได้เสียหรอกแต่ว่าคนที่ไปโดนอย่างช่องพี่สาเนี่ยอย่างพี่สานี่พี่สาจะเสียแต้มนะเสียแต้มเสียจริงๆนะ คนไม่เสียเราก็ดีใจด้วยเนาะแต่ว่าพี่สาเสีย แต้มไอ้การมาทำ YouTube นะก็มีความหวังกันทุกคนนะว่ามันจะต้องถึงจุดที่สูงสุดก็คือได้ คนดู ได้เปิด อะไรนะเขาเรียกว่าเปิดรายได้เปิดอะไรที่เขาเข้ามาทำนะเชื่อเถอะร้อยทั้งร้อยมันไม่มีหรอกที่ว่าจะทำสนุกสนุกไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อหรอกเพราะว่าพี่สาเองที่เข้ามาทำก็มีความหวังว่าจะคงจะได้รายได้กับเขาบ้างอะนะ ไม่งั้นก็ยังคงคิดไม่ทำหรอกนะ โอ้ยาวพูดเยอะวันนี้นะก็ เดี๋ยววันไหนที่จะให้พี่สาพูดอีกก็คอมเมนต์มาบอกว่า ให้พูดอีกถ้าไม่ให้พูดว่ามันไร้สาระไม่ต้องพูดเพราะว่ามันไม่ใช่คนเด่นคนดังนะทำอะไรมันก็ ไม่เหมือนดาราเนาะนะโอเคขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะขอให้อยู่ดีมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ อย่าได้เจ็บอย่าได้ป่วยอย่าได้ไข้ผ่านโควิดไปด้วยกันนะผ่านโรคร้ายไปด้วยกันจะได้บินกลับไปเที่ยวเมืองไทยอย่างสบายใจเลยปีหน้าถ้ามีวัคซีนแล้วเนาะ